คอสโมออยล์เนี่ยก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นนะครับที่ทำให้สโมสรเนี่ยเป็นแหล่งศูนย์รวมนักเตะไทยถามว่าทำไมนักเตะไทยเนี่ยถึงไปค้าแข้งในญี่ปุ่นยุคนั้นได้นะครับในช่วงนั้นเนี่ยฟุตบอลญี่ปุ่นเนี่ยยังเป็นแค่ระดับลีกกึ่งอาชีพนะครับแต่ก็ยังถือว่าดีกว่าประเทศไทยนะครับเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยประเทศไทยยังเป็นฟุตบอลถ้วยอยู่เลยครับการได้เล่นในฟุตบอลลีกนะครับมีความต่อเนื่องกว่าได้เงินเดือนที่แน่นอนกว่าก็เลยทำให้ฟุตบอลญี่ปุ่นเนี่ยกลายเป็นเป้าหมายของนักเตะไทยในช่วงยุค 80 มากขึ้นนะครับ ก่อนที่ไปรับชมเนื้อหาสำคัญของรายการนี้นะครับอยากฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กับช่อง Think Curve คิดไซโค้งด้วยนะครับวันนี้ ASIAN DNA นะครับเป็นเรื่องราวของสโมสรฟุตบอลในญี่ปุ่นที่ชื่อว่าคอสโมออยล์นะฮะคอสโมออยล์เนี่ยอาจจะไม่คุ้นชื่อแฟนบอลไทยยุคนี้มากนะครับแต่ในอดีตนะครับสโมสรนี้เคยเป็นศูนย์รวมของนักเตะไทยที่ไปค้าแข้งในญี่ปุ่นพวกเขาไปกันได้ยังไงและทำไมต้องไปเล่นในสโมสรนี้ติดตามได้ที่ ASIAN DNA สโมสรคอสโมออยล์นะครับเป็นสโมสรที่เกิดขึ้นในช่วงปี 60 ครับช่วงปี 60 เนี่ยเป็นช่วงสำคัญมากๆเลยนะฮะของวงการฟุตบอลญี่ปุ่นเพราะช่วง 60 นะครับเป็นช่วงที่วงการฟุตบอลญี่ปุ่นเนี่ยตื่นตัวเป็นอย่างมากเลยครับทีมชาติของพวกเขาเนี่ยเข้าถึงรอบ 8 ทีมสุดท้ายในโอลิมปิกปี 1964 ที่ตัวเองเป็นเจ้าภาพครับนอกจากนี้ฟุตบอลลีกของพวกเขาในชื่อ Japan Soccer League หรือ JSL นะครับก็ได้เกิดขึ้นในช่วงยุค 60 ด้วยครับในยุคการก่อตั้งลีกของญี่ปุ่นนะครับสโมสรส่วนใหญ่เนี่ยก็จะได้รับการสนับสนุนจากบริษัทห้างร้านในภูมิภาคต่างๆนะครับด้วยเหตุผลว่าการสนับสนุนทีมฟุตบอลเนี่ยเป็นการเข้าถึงท้องถิ่นนะครับแล้วก็ยังทำให้บริษัทเนี่ยมีชื่อเสียงมากขึ้นด้วยนะครับทำให้องค์กรต่างๆในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยกระโดดเข้ามาเกี่ยวข้องกับวงการฟุตบอลนะครับซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือบริษัทคอสโมออยล์นะฮะสโมสรที่เรากำลังจะพูดถึงในตอนนี้นั่นเองสโมสรนี้นะครับก่อตั้งขึ้นในปี 1968 นะครับภายใต้ชื่อสโมสรฟุตบอลไดเคียวออยล์นะครับซึ่งเป็นทีมฟุตบอลของบริษัทน้ำมันไดเกียวนะครับที่ตั้งของสโมสรนี้นะครับอยู่ที่เมืองยกไคจินะครับซึ่งถือเป็นเมืองอุตสาหกรรมหนักนะครับซึ่งอยู่ห่างจากโตเกียวที่เป็นเมืองหลวงของญี่ปุ่นเนี่ย400 กิโลเมตรเลยทีเดียวสโมสรไดเคียวเนี่ยหลังจากก่อตั้งสโมสรขึ้นมาเนี่ยไม่ใช่ทีมที่เก่งนะครับพวกเขาเป็นทีมระดับเขาเรียกว่าเป็นระดับท้องถิ่นแล้วกันนะครับที่พยายามจะเลื่อนชั้นเข้าสู่ลีกรองนะครับแต่ก็เป็นทีมที่ขึ้นขึ้นลงลงครับเช่นปีหนึ่งขึ้นอีกปีหนึ่งตกอะไรประมาณนั้นนะฮะจนกระทั่งการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมาเริ่มขึ้นในปี 1980 นะครับพวกเขาเนี่ยได้สัมผัสกับ Japan Soccer League เป็นครั้งแรกครับหลังจากได้เลื่อนชั้นไปยังลีกระดับ2นะครับการเลื่อนชั้นครั้งนั้นเนี่ยก็ทำให้เกิดการตื่นตัวขึ้นพอสมควรนะครับแล้วก็ส่งผลสำคัญอย่างมากเลยนะครับในปี 1980 นะครับในยุคนี้เนี่ยเป็นยุคที่ทีมเนี่ยเริ่มจะเก่งขึ้นมาแล้วครับทีมมีเงินสนับสนุนมากขึ้นนะครับมีการควบรวมกิจการของห้างร้านต่างๆและสุดท้ายก็มีการเปลี่ยนแปลงชื่อสโมสรนะครับกลายเป็นคอสโมออยล์นะฮะพอเปลี่ยนชื่อเป็นคอสโมออยล์เนี่ยก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นนะครับที่ทำให้สโมสรเนี่ยเป็นแหล่งศูนย์รวมนักเตะไทย ถามว่าทำไมนักเตะไทยเนี่ยถึงไปค้าแข้งในญี่ปุ่นยุคนั้นได้นะครับในช่วงนั้นเนี่ยฟุตบอลญี่ปุ่นเนี่ยยังเป็นแค่ระดับลีกกึ่งอาชีพนะครับแต่ก็ยังถือว่าดีกว่าประเทศไทยนะครับเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยประเทศไทยยังเป็นฟุตบอลถ้วยอยู่เลยครับการได้เล่นในฟุตบอลลีกนะครับมีความต่อเนื่องกว่าได้เงินเดือนที่แน่นอนกว่าก็เลยทำให้ฟุตบอลญี่ปุ่นเนี่ยกลายเป็นเป้าหมายของนักเตะไทยในช่วงยุค 80 มากขึ้นนะครับโค้ชเฮงวิทยาเลาหกุลนะครับเคยพูดถึงฟุตบอลญี่ปุ่นในช่วงยุคปี 80 ว่าณตอนนั้นเนี่ยนักฟุตบอลไทยเนี่ยถือว่าเป็นนักฟุตบอลที่มีเทคนิคนะครับแล้วก็มีการตัดสินใจดีกว่านักเตะญี่ปุ่นด้วยซ้ำนะครับแต่สิ่งที่เป็นรองเนี่ยคือเรื่องของพละกำลังนะครับความแข็งแกร่งด้านร่างกายและจิตใจนะครับรวมถึงการได้เรียนรู้ฟุตบอลนะครับการฝึกเมนูที่เข้มข้นกว่าครับซึ่งระยะห่างระหว่างนักเตะทั้งสองชาติในเวลานั้นเนี่ยมันยังไม่ได้ห่างกันเหมือนกับทุกวันนี้นะครับมันยังมีการเหลื่อมๆล้ำๆกันอยู่ไม่มากนักนะครับก็เลยทำให้นักเตะไทยเนี่ยสามารถเป็นตัวเลือกที่ดีในวงการฟุตบอลญี่ปุ่นได้ครับซึ่งก็ไม่ใช่ใครหรอกครับโค้ชเฮงเนี่ยแหละครับที่เป็นคนริเริ่มพานักเตะไทยไปค้าแข้งญี่ปุ่นนะครับตอนนั้นเนี่ยโค้ชเฮงเขาเป็นผู้ช่วยผู้จัดการทีมของสโมสรทีมไฟฟ้ามัตสึชิตะซึ่งปัจจุบันนี้คือสโมสรกัมบะโอซาก้านะครับโค้ชเฮงเนี่ยก็พานักเตะไทยไปครับไม่ว่าจะเป็นนทีทองสุขแก้วนะครับและรณชัยสยมชัย2ดาวเตะทีมชาติไทยที่ได้ไปค้าแข้งในญี่ปุ่นในช่วงปี 1989 ถึงปี 1990 หลังจากโค้ชเฮงพานทีและก็รณชัยไปนะครับสโมสรระดับท้องถิ่นในญี่ปุ่นอย่างคอสโมออยล์ก็เริ่มเล็งเห็นประโยชน์ของนักเตะไทยมากขึ้นนะครับคอสโมออยล์เนี่ยเริ่มเซ็นสัญญากับนักเตะไทย2คนคือสมชายทรัพย์เพิ่มนะฮะกับพงศธรเทียบทองครับโดยตัวของพงศธรเทียบทองเนี่ยรายนี้เนี่ยครับผู้บริหารของทีมคอสโมออยล์ถึงขั้นบินมาเซ็นสัญญาในประเทศไทยเลยทีเดียวพงศธรเทียบทองนะครับเล่าถึงเหตุการณ์ในการที่เขาได้ไปค้าแข้งในญี่ปุ่นนะครับว่าเกิดขึ้นจากการที่เขาเนี่ยเล่นในฟุตบอลไทยกับสโมสรตำรวจนี่แหละครับแล้วก็ลงแข่งขันในรายการฟุตบอลโตโยต้าครับซึ่งรายการนั้นเนี่ยเป็นจังหวะประจวบเหมาะที่มีโค้ชชาวญี่ปุ่นเนี่ยมาดูฟอร์มนักเตะไทยพอดีครับซึ่งหลังจากได้เห็นฟอร์มของพงศธรเนี่ยก็เลยมีการติดต่อคว้าตัวกันเกิดขึ้นนะครับพงศธรเนี่ยไม่ได้เก่งแค่ในไทยลีกอย่างเดียวนะครับตอนที่เขาไปเล่นในลีกระดับดิวิชั่น 2 ของญี่ปุ่นเนี่ยคนญี่ปุ่นเนี่ยก็ชื่นชมเขานะครับแล้วก็กลายเป็นขวัญใจของทีมด้วยครับเนื่องจากกองหน้าจากจังหวัดสงขลาเนี่ยสามารถทำผลงานได้อย่างโดดเด่นนะครับแม้จะมีการเปลี่ยนตำแหน่งเล็กน้อยนะครับจากเดิมที่เขาเป็นกองหน้าเนี่ยถอยมาเล่นในตำแหน่งกองกลางตัวรุกนะครับก็สามารถยิงประตูได้ถึง 8 ลูกจาก 24 เกมนะครับก็เลยทำให้มีการต่อสัญญาเกิดขึ้นนะฮะคราวนี้เนี่ยเมื่อเห็นพงศธรเนี่ยโชว์ผลงานได้อย่างสุดยอดแล้วก็กลายเป็นขวัญใจของแฟนบอลท้องถิ่นนะครับคอสโมออยล์ครับก็เลยใช้โมเดลเดิมนะครับพอเริ่มฤดูกาลใหม่พวกเขาก็มาที่ประเทศไทยอีกเพื่อคว้านักเตะไทยไปเพิ่มซึ่งในปี 1991 ถึงปี 1992 นะครับคอสโมออยล์ก็คว้าตัวประเสริฐช้างมูลนะครับกองหน้าทีมชาติไทยชุดคว้าอันดับ 4 เอเชียนเกมปี 1990 ที่กรุงปักกิ่งนะครับมาถึงตรงนี้เนี่ยฟังดูเหมือนจะเป็นจุดเริ่มต้นในการไปค้าแข้งที่ญี่ปุ่นที่ดีของนักเตะไทยใช่ไหมฮะแต่สุดท้ายเนี่ยมันเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของวงการฟุตบอลญี่ปุ่นนะครับซึ่งการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เนี่ยทำให้เหล่านักเตะไทยเนี่ยไม่สามารถต่อยอดในวงการฟุตบอลญี่ปุ่นได้ด้วยเหตุผลที่ว่าสมาคมฟุตบอลญี่ปุ่นเนี่ยพยายาม rebrand ฟุตบอลลีกใหม่นะครับกลายเป็นเจลีกเหมือนที่เรารู้จักในทุกวันนี้นะครับแล้วก็ปรับเปลี่ยนโครงสร้างใหม่นะครับจากทีมระดับกึ่งอาชีพกลายเป็นลีกฟุตบอลอาชีพเต็มตัวนะครับการละทิ้งชื่อบริษัทแม่เนี่ยนะครับก็ทำให้หลายๆสโมสรเนี่ยต้องเปลี่ยนชื่อไปครับเช่นสโมสรไฟฟ้ามัตสึยิตะเนี่ยก็กลายเป็นกัมบะโอซาก้านะครับมิตซูบิชิก็กลายเป็นอุระวะเรดและสำหรับคอสโมออยล์นะครับแม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้เริ่มเจลีกในยุคแรกนะครับแต่สโมสรเนี่ยก็มีความพยายามที่จะแปรสภาพตัวเองให้เป็นสโมสรอาชีพตั้งแต่ปี 1992 เป็นต้นมานะครับพวกเขาเนี่ยพยายามจะสร้างสนามกีฬากลางยกไคจิให้มีความจุถึง 30,000 ที่นั่งนะครับอย่างไรก็ตามมันก็เป็นได้แค่แผนและก็ความคิดเท่านั้นนะครับเมื่อสโมสรคอสโมออยล์เนี่ยพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงให้เข้ากับกฎของทางเจลีกที่ตั้งมานะครับแต่มันก็ไม่สำเร็จครับแม้ว่าพวกเขาจะเปลี่ยนชื่อสโมสรเป็นสโมสรคอสโมออยล์ยกไคจิ FC นะครับส่วนเหตุผลที่พวกเขาเนี่ยไม่สามารถเข้าแข่งขันในศึกเจลีกได้เนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับสภาเมืองนะครับสภาเมืองไม่ต้องการที่จะเอางบประมาณเนี่ยไปใช้กับฟุตบอลในการสร้างทีมขึ้นเจลีกครับเพราะว่ามันจะต้องใช้งบประมาณเยอะเกินไปครับแถมการสร้างสนามเนี่ยก็อาจจะไม่คุ้มทุนนะครับก็เลยทำให้แผนการเหล่านั้นเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นเลยนะครับและเมื่อขาดเงินสนับสนุนและแผนงานที่ไม่แน่นอนนะครับจากเดิมที่คอสโมออยล์เนี่ยเคยเป็นศูนย์รวมของนักเตะไทยนะครับงบประมาณในการสร้างทีมก็น้อยลงน้อยลงและเมื่องบประมาณน้อยลงครับสุดท้ายแล้วเนี่ยก็มีการตัดสินใจยุบทีมในปี 1996 นะครับทำให้เรื่องราวของสโมสรคอสโมออยล์เนี่ยกลายเป็นแค่ส่วนหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ฟุตบอลญี่ปุ่นเท่านั้นนะฮะนั่นแหละครับทั้งหมดนี้ก็คือการเปลี่ยนแปลงของวงการฟุตบอลญี่ปุ่นนะครับที่ทำให้สโมสรคอสโมออยล์เนี่ยที่เคยให้โอกาสนักเตะไทยไปค้าแข้งหลายๆคนเนี่ยต้องยุบสโมสรลงไปซึ่งระบบการเปลี่ยนแปลงฟุตบอลจาก JSL กลายเป็น J League เนี่ยก็ถือว่าเป็นส่วนสำคัญที่ผลักดันวงการฟุตบอลญี่ปุ่นให้ไปข้างหน้านะครับแม้ว่าจะโหดร้ายกับบางทีมเนี่ยแต่พวกเขาก็ต้องทำนะครับเพื่อเลือกทีมที่ดีที่สุดให้ได้ไปต่อทีมที่พร้อมที่สุดเท่านั้นนะครับจะได้รับสิทธิ์การลงเล่นในลีกระดับอาชีพซึ่งนั่นก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะครับถ้าตอนนั้นเนี่ยมีนักเตะไทยสามารถต่อยอดแล้วก็กุยทางได้มากกว่านี้นะครับเราอาจจะไม่ต้องรอให้ถึงรุ่นชนาทิพย์ธีรศิลป์ธีรทรอะไรพวกนี้ก็ได้นะครับเราอาจจะมีนักเตะไปค้าแข้งในญี่ปุ่นไวกว่านี้นะครับแต่นั่นก็กลายเป็นแค่เรื่องสมมุติเท่านั้นเองเพราะเรื่องทั้งหมดนี้กลายเป็นอดีตไปแล้วทุกวันนี้คอสโมออยล์ก็ยุบสโมสรไปเรียบร้อยแล้วนะครับและทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของสโมสรคอสโมออยล์ที่เรานำมาฝากกันใน ASIAN DNA สำหรับวันนี้ผมบก.คาร์ลอสขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ